เฉลยข้อสอบ PAT 2 part ฟิสิกส์นะครับเป็นข้อสอบที่สอบไปเมื่อเดือนตุลาปี 54 นะครับข้อที่ 60 นะครับผูกวัตถุมวล m กับเชือกเบาเส้นหนึ่งแล้วนำไปคล้องผ่านรอกเบาโดยปลายด้านหนึ่งของเชือกผูกติดกับสปริงเบาที่วางตัวในแนวดิ่ง ดังรูปนะครับเหตุการณ์ก็ดังรูปเลย ที่ตำแหน่ง A วัตถุถูกจับให้อยู่นิ่งๆโดยสปริงไม่ยืดไม่หดนะครับ ถ้าปล่อยวัตถุให้เคลื่อนที่จากตำแหน่ง A ไปยังตำแหน่ง B นะครับซึ่งไม่ใช่ตำแหน่งต่ำสุดตำแหน่ง B ยังไม่ใช่ตำแหน่งต่ำสุดนะ keyword นี้สำคัญมาก แล้วข้อใดกล่าวถูกต้อง ตัวเลือกแรกบอกว่าพลังงานศักย์ที่ตำแหน่ง A มากกว่าพลังงานศักย์ที่ตำแหน่ง B ใช่ไหมตัวเลือกที่2บอกว่าพลังงานศักย์ที่ตำแหน่ง A น้อยกว่าพลังงานศักย์ที่ตำแหน่ง B ตัวเลือกที่3บอกว่าที่ตำแหน่ง A มีแต่พลังงานศักย์ นะครับ ที่ตำแหน่ง B มีแต่พลังงานจลน์นะครับ พลังงานศักย์โน้มถ่วงที่ตำแหน่ง A เปลี่ยนเป็นพลังงานศักย์ยืดหยุ่นที่ตำแหน่ง B นะครับ พิจารณาข้อนี้นะครับพิจารณาข้อนี้เนี่ย มันตัดตัวเลือกบางข้อได้ตัวเลือกที่3ตัดออกไปได้เลยนะครับ เขาบอกว่าที่ตำแหน่ง B มีแต่พลังงานจลน์ใช่ไหม ไม่ใช่แน่ๆนะครับที่ตำแหน่ง B ก็ต้องมีพลังงานศักย์ด้วยเพราะว่ามันยัง ไม่ได้ถึงจุดต่ำสุดนะครับมันยังไม่ได้ถึงจุดต่ำสุดเนี่ยมีพลังงานศักย์ซึ่งพลังงานศักย์ตัวนั้นก็คือพลังงานศักย์โน้มถ่วง แล้วก็ที่ตำแหน่ง B เนี่ยสปริงมันมีการยืดนะครับมีทั้งพลังงานศักย์ยืดหยุ่นแล้วก็พลังงานศักย์โน้มถ่วงพร้อมๆกันนะครับที่ตำแหน่ง B นะ งั้นก็ตัดตัวเลือก B ออกไปได้ ตัวเลือกที่3ออกไปได้ตัวเลือกที่4บอกว่าพลังงานศักย์โน้มถ่วงที่ตำแหน่ง A เปลี่ยนเป็นพลังงานศักย์ยืดหยุ่นที่ตำแหน่ง B นะครับ ข้อนี้ก็ ไม่ถูกนะครับ ต้องบอกว่าพลังงานศักย์โน้มถ่วงที่ตำแหน่ง A นะครับเปลี่ยนไปเป็นพลังงาน ศักย์ยืดหยุ่นที่ตำแหน่ง B และก็ที่ตำแหน่ง B มันยังคงมีความสูงจากระดับพื้นเห็นปะมันก็ยังคงมีพลังงานศักย์โน้มถ่วงด้วยนอกจากนั้นที่ตำแหน่ง B เนี่ยมันไม่ใช่จุดต่ำสุดมันยังคงมีพลังงานจลน์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นที่ตำแหน่ง B เนี่ยมีครบเลยนะครับมีทั้งพลังงานจลน์มีพลังงานศักย์ โน้มถ่วงเขียน mgh แล้วกันนะแล้วก็มีพลังงานศักย์จากสปริงนะครับให้เป็น ES แล้วกัน นะมีครบทั้ง3ตัว ส่วนที่ตำแหน่ง A มีพลังงานอะไรบ้างครับที่ตำแหน่ง A เนี่ยมีแค่พลังงานศักย์ โน้มถ่วงนะครับ มีพลังงานศักย์ยืดหยุ่นไหม ES มีไหมที่ตำแหน่ง A ไม่มีนะครับ เพราะว่าสปริงมันยังไม่ยืดไม่หด มีแค่มวลเนี่ยถูกวางในระดับความสูงนะครับ เพราะฉะนั้นมีพลังงานศักย์พลังงานจลน์เนื่องจากมันถูกจับอยู่นิ่งๆ ก็ไม่มีพลังงานจลน์ที่ตำแหน่ง A นะครับ เพราะฉะนั้นที่ตำแหน่ง A มีแค่พลังงานศักย์โน้มถ่วงอย่างเดียวนะครับ ตัวเลือกที่ 3 ตัวเลือกที่ 4 ตัดทิ้งได้เลย โอเค ทีนี้ก็ลองมาพิจารณาตัวเลือกที่ 1 ตัวเลือกที่ 2 นะครับ ใช้กฎอนุรักษ์พลังงาน อนุรักษ์ พลังงานนะครับ พลังงานรวมที่จุด A จะต้องเท่ากับพลังงานรวมที่จุด B นะครับ ทีนี้ที่จุด A มีพลังงานอะไรบ้างครับ พลังงานที่จุด A ก็มีแค่พลังงาน ศักย์ถูกปะ EMGS ตัวนี้ก็คือพลังงานศักย์ ก็เขียนเป็นพลังงานศักย์ EP อย่างนี้นะ เขียนเป็นพลังงานศักย์ EP เป็นพลังงานศักย์นะ มีแค่พลังงานศักย์โน้มถ่วงที่จุด A EP ที่จุด A ก็โน้ต A ไปอีกนิดนึงนะ ที่จุด B มีพลังงานอะไรบ้าง ก็มีพลังงานจลน์นะครับ EK โน้ต B ไปนิดนึงที่จุด B มีพลังงานอะไรบ้างอีกที่จุด B ก็มีพลังงานศักย์ทั้งสองพลังงานศักย์เลย นะครับ ก็บวกพลังงานศักย์ไปทั้งสองพลังงานศักย์ที่จุด B ก็โน้ต B ไว้นิดนึง นะครับ โอเค นี้ก็ย้ายข้างนิดนึงนะครับ ย้ายข้างอาจจะได้ว่า EPA ลบ EPB เท่ากับ EKB นะครับ พลังงานจลน์ก็จะเท่ากับพลังงาน ศักย์ EPA ลบพลังงานศักย์ EPB นะครับ โอเค ตัวนี้ สำคัญนะ ก็เก็บไว้นิดนึง ทีนี้มาพิจารณาต่อนะครับ ที่จุด B นะครับ ที่จุด B พลังงานจลน์ตอนนี้มันมีพลังงานจลน์เกิดขึ้นใช่ปะที่จุด B เพราะฉะนั้นมันก็หมายความว่า EKB เนี่ยจะต้องไม่เป็น0นะครับ EKB เนี่ย มันจะต้องมากกว่า0นะ เพราะว่าที่จุด B มันมีพลังงานจลน์ เราได้เลยว่า EKB เนี่ยต้องมากกว่า0แน่ๆนะครับ ทีนี้ EKB มันเท่ากับอะไร มันก็เท่ากับพลังงานศักย์2ศักย์ลบกันนะครับ EKB ตัวนี้เราก็แทนค่าลงไป EKB ก็เปลี่ยนให้เป็น2ให้เป็นผลลบของ2ตัวนี้นะครับ ก็แทนค่าไปเป็น E P A ลบ E P B นะครับ มากกว่า0หมายความว่าไง ถ้าเกิดเราย้ายข้างไปก็จะได้ E P A นะครับ มากกว่า E P B นั่นเอง นั่นก็คือหมายความว่าพลังงานศักย์ที่จุด A มีค่ามากกว่าพลังงานศักย์ที่จุด B นะครับ เพราะฉะนั้นก็ตอบข้อที่ 1โอเค ข้อสอบที่ไม่ได้ให้คำนวณนะครับ แต่ให้วิเคราะห์เนี่ยมันอาจจะยากอีกรูปแบบหนึ่งคือมันต้องใช้ความเข้าใจที่สูงมาก ไม่เน้นคณิตศาสตร์นะครับ ไม่เน้น อะไรไม่เน้นการท่องสูตรที่มันเวอร์วังนะครับ ไม่มีอะไรที่อลังการ แต่ว่าสิ่งที่เขาเน้นเนี่ยข้อสอบมันจะดีมากเลยก็ตรงที่เขาจะเน้น concept ฟิสิกส์จริงๆนะครับ ความเข้าใจ ในเนื้อหาของฟิสิกส์นะครับ ก็เป็นข้อสอบที่ดีนะครับข้อสอบให้ในเชิงวิเคราะห์แบบนี้นะครับ